Future Trend Podcast Future is near Future is now. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Career Growth Podcast Podcast เพื่อการเติบโตในโลกการทำงาน วันนี้อยู่กับผมเพชรศิวิทย์สิงหาพลทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ใน episode นี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับ Career Visa สตาร์ทอัพนักออกแบบอาชีพครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณพินเกษมสิริ ผู้ร่วมก่อตั้ง Career Visa ที่จะมาร่วมพูดคุยถึงมุมมองครับผมแนวทางในการสร้างการเติบโตในโลกยุคใหม่นี้ สวัสดีครับคุณพิน
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยครับคุณพินอยากจะให้คุณพินเนี่ยช่วยแนะนำตัวกับผู้ฟังหน่อยว่าคุณพินเนี่ยเป็นใครทำอะไรมา แล้วก็การก่อตั้ง Career Visa เนี่ยครับผมมันมีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ก็ชื่อพินนะคะ พินเกษมสิริเป็น co-founder ของ Career Visa นะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำ Career Visa เนี่ยก็มีอาชีพเป็นนักคิดออกแบบกลยุทธ์นะคะของทางกลยุทธ์ทางโฆษณา แล้วก็มีการทำงานทางด้านของ consulting มาก่อนหน้านี้ อาจจะดูไม่ได้เกี่ยวกับ Career Visa เลยแบบว่าเฮ้ยทำอาชีพโฆษณาแล้วอยู่ดีมาออกแบบอาชีพได้ยังไงนะคะ คือว่าตั้งแต่ปี
ครับ
3ที่เรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
มีโอกาสไป exchange เราก็เจอว่าที่มหาลัยต่างประเทศเนี่ยเขามี career center แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มันมี career center เนี่ยมันทำให้คนที่เขาเรียนเขามีเป้าหมายของการเรียนนะคะเป้าหมายของการเรียนที่แบบชัดเจนมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าเขาเรียนเสร็จเขาต้องไปทำอะไร ก็เลยฝังใจมาตั้งแต่ตอนนั้นที่จริงตอนนั้นเนี่ยกับ co-founder ปัจจุบันคุณเอ็มเนี่ยก็ทำ research กัน เพื่อที่จะแบบเข้าใจว่า career center ชาวบ้านแบบอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ไปขโมยของเข้ามา ขโมยพวก resource guide อะไรคือบอกให้เพื่อนดาวน์โหลดมาให้หมดเพื่อนมันอยู่ไหนขอให้มันขโมยมาให้หมด แล้วก็เอา research อันนี้มาแชร์ให้อาจารย์ดูว่าเฮ้ยบ้านเมืองนอกเขาทำกันอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆว่ามันเป็นอะไรที่เราเคยฝันว่าเราอยากให้มหาวิทยาลัยเรามี แล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น fast forward มาพอทำงานช่วงที่ทำงาน consult เนี่ยค่ะที่จริงทำเรื่องธุรกิจยั่งยืน รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบ เราพยายามที่จะสร้าง Impact ให้กับสังคมนะ แต่ว่า Impact ที่เราสร้างเนี่ยทุกวันเนี่ยคือเราไปบอกให้คนอื่นเขาทำ consult ใช่ไหมเราไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเอง
ครับ
ก็เลยถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเราเองอ่ะเราจะทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ไอ้เรื่องเก่าเรื่องของการพัฒนาอาชีพเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ติดใจว่าเฮ้ยเราควรจะทำก็เลย บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราส่งแผนแข่ง บ้านปู Champion for Change กันเถอะ แล้วก็ได้ตังมา 50,000 บาท แล้วธุรกิจก็เริ่มจากตรงนั้น <laughs> ประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
โอเคครับผมมันก็เริ่มจากการที่อยากจะเป็นที่แนะนำเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับคนที่เรียนอยู่แล้วก็รวมถึงคนที่ทำงานแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลไหมครับที่ Career Visa ถึงใช้คำว่า สตาร์ทอัพเพื่อสังคม
ต้องบอกว่าด้วยวันแรกที่ก่อตั้งเนี่ยใช่เพราะว่าที่เราทำอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเพราะเราคิดว่าเราอยากที่จะทำสิ่งนี้ให้กับ Community ทำให้กับเมืองไทยทำให้เด็กนักเรียนไทยมีเป้าหมายอาชีพที่ชัดเจน เราคิดว่ามันส่งผลหลายอย่างไม่ว่าตัวเขาเองในเมื่อ human capital เป็น resource ของประเทศ ถ้าเกิดทุกคนทำงานเต็ม capacity แล้วทุกคน unlock potential ของตัวเองได้ มันก็จะส่งผลกับประเทศในภาพใหญ่ นั่นคือที่ตั้งใจตั้งแต่ที่ออกมาทำสิ่งนี้เอางี้ดีกว่า แล้วก็ด้วย context ปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงมาหมายความว่าทุกวันนี้ที่เรามีเรื่องของ digital transformation กันเยอะมาก มันก็กลายเป็นปัญหาที่เราเห็นกันลางๆ แล้วเรื่องของคนตกงาน เรื่องของการที่มี skill gap การที่คนโตเข้าไปในสายอาชีพใดสายอาชีพหนึ่ง แล้วเขาไม่สามารถที่จะ transition ไป career อื่นได้ เพราะฉะนั้นใน context ที่เราทำงานนะคะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะตอบโจทย์สังคมตามนั้น
ในบทบาทของคุณพินตอนนี้เนี่ยก็น่าจะได้อยู่ใกล้ชิดกับความเปลี่ยนแปลงในโลกของการทำงานพอสมควรเลยนะครับ แล้วในวันนี้ครับผมคุณพินมีมุมมองกับคำว่า career growth ยังไงบ้างครับ
ตอนแรกที่แบบได้คำถามนี้ค่ะพินก็ถามตัวเองอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าที่จริงที่ Career Visa เนี่ยเรามี session ฟรีที่เราปรึกษาเรื่องของงาน เวลาที่คนเข้ามาปรึกษาพูดเรื่อง career growth เนี่ยคนก็จะ ขึ้นต้นด้วยเรื่องของตัวเงินเยอะ
อืม
มีหลายเคสค่ะ เช่น ทำงานมาที่นี่ 2 ปีแล้วยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือน หรือว่าทำงานไป 7-8 ปีแล้วแล้ว เงินเดือนติดเพดานอยู่ 7-8 หมื่นแล้วไม่ไปไหนสักทีเพื่อน 35 ไปแล้วเงินเดือนเป็นแสน แล้วฉันแบบเงินเดือนติดอยู่แค่นี้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เวลาพูดเรื่องของ career growth เนี่ยคนจะมุ่งมั่น วัด พินพูดอย่างนั้นแล้วกันคือมันเป็นสิ่งที่มันวัดได้จับต้องได้เรื่องของเงิน แต่ว่าพินว่า ใน context ของโลกเราที่มันมีเรื่องของ automation เข้ามา ที่มันมีการบูมของบาง industry และบาง industry มันตก นะคะถ้าเราพูดถึงวงของ tech เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย industry นั้นเขา grow อยู่ การที่มุ่งวัดในเรื่องของตัวเงินและ title เนี่ยอาจจะมีความยากนิดนึงที่เราจะไป ในมุมนั้น สิ่งที่พินอยากจะนำเสนอในมุมของ career growth ก็คือว่าเราสามารถที่จะโตในแง่ของโดเมนของ skill ได้หรือเปล่า ในเมื่อเราอยู่ในตลาดงานที่มีการเคลื่อนไหวสูง งานที่มีอยู่วันนี้เราไม่รู้ว่าอีก 5 ปีมันมีไหมอีก 3 ปีมันมีไหม ถ้าเกิดเรายังวาง career path แบบ traditional อยู่คือ 3 ปี 5 ปีเราจะทำยังไง ปีนี้เราจะโตไปไหน KPI คืออะไร
ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆอืม
คือมันอาจจะยากที่เราจะ เติบโตได้จริงๆในสถานการณ์ market แบบนี้ เวลาพูดเรื่องของ career growth พินอยากให้มองเรื่อง personal growth ด้วย การเรียนรู้ของเราเอง ทักษะที่เรามีมากขึ้น ความ fulfill ในสิ่งที่เรา อยากที่จะ contribute value ที่เราจะ create ให้กับที่ทำงานหรือว่ากับสังคมเอง ตรงนั้นมันโตตามไปด้วยหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่พินอยากให้มอง
อืมครับ แล้วคุณพินมองว่าในวันนี้ผมมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นว่าสิ่งที่คนเรามันต้องมีเนาะในเรื่องของการที่จะเติบโต และไม่ใช่แค่การเติบโตธรรมดาต้องเป็นการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยเพราะโลกการทำงานทุกวันนี้ มันเปลี่ยนไปเร็วมาก
พินขอ paint ภาพสถานการณ์ Market ที่เราอยู่กันอีกรอบนะคะ เมื่อกี้เราคุยกันไปนิดนึงเรื่องของ automation เรารู้กันอยู่แล้วแหละถ้าเกิดวันนี้เราเปิดเว็บไซต์ Will Robot Kill My Job เราเข้าไปสมมุติว่าเราเป็น auditor เรารู้เลยว่า 70%ของงานของเราแบบถูก automate ไปแล้ว
Will Robot Kill My Job เนี่ยผมเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ว่าอาชีพที่เราทำอยู่หรือทักษะที่เรามีเนี่ยจะถูก automate รวดเร็วแค่ไหนผ่านการ predict ของผู้เชี่ยวชาญด้าน AI หรือว่าหุ่นยนต์ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูอย่างเราก็จะเห็น market trend ด้วยใช่ไหมที่จริงอยาก encourage ให้ทุกคนเข้าไปดูในเว็บไซต์มากเพราะมันจะเป็นตัวเริ่มกระตุกแล้วว่าเฮ้ยในสิ่งที่เราทำอยู่ตกลงมันมี future มากขนาดไหน ในส่วนที่ 2 ถ้าเกิดเราดูในมุมของ industry เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ skill และการ automate ของ skill ที่เรามีเนาะในส่วนที่ 2 เรื่องของ industry เราจะเห็นว่าเฮ้ยบริษัทที่ตอนนี้ให้อยู่ในตลาดหุ้นบริษัทที่บูมมากและโตขึ้นมากใน growth ที่แบบนักลงทุนเขาลงทุนกันนะคือบริษัท tech เพราะฉะนั้นมันมีบาง industry ที่มันโตโดด แล้วการที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ใน position หรืออยู่ใน industry นั้น หรือมี skill ที่เข้าไปนะตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรามีการเติบโตที่น้อยกว่าช้ากว่าในคนที่อยู่ใน industry นั้น
นั่นหมายความว่าการเติบโตของเราเนี่ยมันผูกโยงอยู่กับการบูมขึ้นของ industry ด้วยการเติบโตของ industry ด้วยอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเราบอกว่า career growth เนาะสมมุติวันนี้เนี่ยแบบเงินเดือนเราแบบสูงมาก แต่ว่าเราอยู่ใน industry ที่มันกำลัง go down เนี่ย
อืมครับ
growth มันจะมา จากไหน
growth ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้
ใช่ไหมคะ growth ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะมี growth เนี่ยเราก็ต้องอยู่ใน industry ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งส่วนใหญ่คนก็จะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเนาะ <laughs> คือคนก็อาจจะไม่ได้ชอบกระโดดไปไม่ได้ชอบจะต้อง fight ตลอดเวลาว่างั้นเถอะ
ไม่ชอบเปลี่ยนงานทุกปี
คือแบบฉันทำไมฉันต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ฉันต้องแบบ evolve อีกมันก็มีความยาก
อ่าครับ
นะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็น as a result ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เมื่อเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามทักษะหรือ industry ที่มีการ grow เนี่ย เราก็จะติดแหงก
อืม
อยู่กับ title นั้น หรือ range เงินเดือนนั้น ซึ่งเราจะกลับมาในประเด็นที่คนส่วนใหญ่กังวล คือเรื่องเงินนู่นนี่นั่นคือสภาพ market ที่เรามีอยู่ คราวนี้ถ้าเราจะ deal กับ market แบบนี้ เราจะจัดการกับสภาพ market แบบนี้ เราจะต้องทำยังไงพินว่าในมุมที่พินอยากนำเสนอก็คือว่าเราควรจะมอง career ในเหมือนการบริหารบริษัท แทนที่จะ มอง career ว่าเรา โตไปเป็น expert เฮ้ยปีนี้เราอยากที่จะเก่งขึ้นเท่านี้ แล้วเราได้เงินเดือนเยอะขึ้นเท่านี้ แล้วเราทำสิ่งนี้แล้วเราโตขึ้นไป ในแนวตั้ง อยากให้มองว่าเหมือนเราเป็น entrepreneur เป็นเจ้าของกิจการของชีวิตของเราเองมากกว่า ว่าเราจะ response เราจะตอบรับยังไงกับ market ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง
แล้วความเป็น entrepreneur ครับแตกต่างจากคนทำงานทั่วไปยังไงบ้างครับ
อันนี้แชร์แบบ ในมุมของคนที่ก็เคยเป็นพนักงานเหมือนกัน แล้วก็ออกมาเพื่อที่จะทำธุรกิจของตัวเอง พี่ว่ามี 3 สิ่งที่ entrepreneur จะต้องเข้าใจในการที่จะบริหารธุรกิจ อย่างแรกในมุมมองของ entrepreneur เนี่ยเขามองปัญหาเป็นโอกาส คือทุกครั้งที่ลูกค้ามีปัญหา ทุกครั้งที่มันมีความในภาษา entrepreneur เขาจะเรียก unmet needs สมมุติว่าถ้าเกิดเขามีปัญหาเขาอยากที่จะได้อะไรบางอย่าง แล้วเขาทำให้สิ่งนั้นมันเกิดไม่ได้เนี่ยสิ่งนั้นเป็นบ่อเกิดซึ่งโอกาสทางธุรกิจเสมอ ถ้าเปรียบเทียบกับเข้าไปในองค์กรที่พินอยากแชร์ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยพินก็อยู่บริษัทเนี่ยแหละ แล้วก็บริษัทมีการ reorganization คือ reorganize ตัวแผนก ในแผนกที่พินเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นแผนกที่พินอยากทำงานแผนกนี้มากๆ คือแบบ ทิ้งงานโฆษณาเพื่อเข้าไปอยู่สิ่งนี้เลย อยู่ไปอยู่มาสักประมาณปีหนึ่งเนี่ยแผนกเนี่ยไม่ได้โต ทำให้เขาตัวองค์กรเนี่ยอยากที่จะย้ายพินไปอยู่อีกแผนกหนึ่งแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งจากที่เคยแก้ปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจยั่งยืน ไปอยู่เรื่องปัญหากับทรัพยากรบุคคล แต่ว่าพินเนี่ยมองตัวเองเป็น expert เพราะฉะนั้นพินก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่ฉันลาออกมาฉันจะทำสิ่งนี้ทำไมจะเอาฉันไปทำสิ่งอื่น ไม่ไป ไม่ไปปุ๊บลาออก ในขณะที่หันหลังมองกลับมาเนี่ยเพื่อนที่เขาโตไปกับ organization เนี่ยคือเขาก็สามารถที่จะยังอยู่ได้แล้วเขาก็สามารถที่จะมีการเติบโตในแง่ของ finance หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะไปณตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดองค์กรมีปัญหา องค์กรเริ่มมีการ reorganize เริ่มมีการ ยุบแผนก แล้วเรามีโอกาสที่จะ transition เนี่ยพินอยากให้ทุกคนมองว่าเราจะต้อง เป็น entrepreneur เราจะไม่มองปัญหาเป็นปัญหาเราจะมองปัญหาเป็นโอกาส เราต้องหาให้ได้ว่าเราโอกาสใหม่มันอยู่ตรงไหนอันนั้นเป็นข้อแรก ส่วนที่2เนี่ยคือพินคิดว่าคือการทำความเข้าใจตลาดแล้วก็ตอบโจทย์ อันนี้อาจจะคล้ายๆกันกับในมุมมองของการมองปัญหาปัญหาเป็นโอกาส คือ ที่เราคุยกันว่าตอนนี้ tech industry มันมีความบูมมี growth เกิดขึ้น บางท่านอาจจะอยู่ใน อาชีพที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ tech เลย หรือว่าบางท่านอาจจะมีส่วนที่จะต้องถ้าใครอยู่แบงก์เนี้ยเฮ้ย ถึงจะไม่ได้อยู่แผนกที่เป็น tech แต่ยังไงมันต้องเห็นอยู่แล้วว่าแผนกไหนมันบูมขึ้นมานะคะ พี่คิดว่าถ้าเกิดมองตรงนั้นว่า needs ของคนในตลาดจะไม่ใช่แค่ needs ของบริษัท แต่ว่า needs ของลูกค้าของบริษัทเราเนี่ยมันคืออะไร หรือว่า needs ของประชากรทั่วไปเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราเข้าใจว่าเราส่วนตัวในฐานะที่เป็นคนทำงานเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างคุณค่าอะไรเพื่อที่จะตอบโจทย์ need ของตลาดตรงนั้นบ้าง เราก็จะรู้ว่าแล้ว career เราจะ grow ไปทางด้านไหนได้บ้าง ตอนนี้ตลาดที่มาแรงตลาด tech นี้หรือว่า health ถ้าเกิดเรามองใน macro trend แบบนี้แล้วเนี่ยพินว่าเราต้องรู้จักที่จะ position ตัวเองให้เข้าไปอยู่ในเทรนด์เหล่านั้น ถ้าเรามองเรื่อง growth เป็น key หลักอะนะคะ
เหมือนในวันนี้ที่แบบหลายคนเห็นว่าเฮ้ย industry tech boom ก็เริ่มไปเรียนและเขียนโค้ดต่อให้อาชีพไม่ได้เกี่ยวข้องเท่าไหร่ ประมาณนั้นไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยพินว่ามันต้องเริ่มเนิ่นๆเนาะวันนั้นพินแชร์พินฟัง ผู้หญิงคนหนึ่งที่ conference ที่ออสเตรเลียที่เขาพูดเรื่องของการtransition เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่เขาเป็น marketer อยู่ใน FMCG คือเป็น fast moving consumer goods ก็เป็น traditional marketer เนี่ยแหละเป็นนักการตลาดทั่วไปทำงานแบบออฟไลน์ออนไลน์บ้างนู่นนี่นั่นคือดูแคมเปญทั้งออฟไลน์ออนไลน์ แต่ว่าเขารู้ว่าเขาอยากที่จะเข้าไปอยู่ใน industry ที่เป็น tech คือไม่ขายสบู่แชมพูแล้วจับ product ที่เป็น tech แทนทำแอปพลิเคชันทำ service ที่เป็น digital service อย่างนี้ การที่เขาจะ transition เข้าไปนะตรงนั้นได้เพราะเขาเห็น opportunity แล้วเนี่ย อันนี้พี่อยากจะฝากท่านผู้ฟังมากๆ ก็คือว่าเราจะต้องวิเคราะห์ว่าแล้วมันมีส่วนไหนของงานเราที่จะช่วยให้เรา transition เข้าไปณ industry นั้นได้บ้าง สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เขาแชร์ไว้พินว่าน่าสนใจมากคือเขาบอกว่าเขาเป็น marketer job description ของ marketer คืออะไรให้ you ทำ marketing strategy you set pricing strategy you ทำyou คุยกับ trade marketing you คุยกับ communication agency และใน part หนึ่งที่สำคัญมากคือ you ทำความเข้าใจ consumer trend คราวนี้เขาถามตัวเองว่าในการที่ทำ understanding customer ในการที่จะเข้าใจผู้บริโภคเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเข้าไป map ใน tech industry ได้ยังไง นั่นเป็นที่มาว่าเขา ดึงปุ๊บออกมาได้ว่า อ๋อ ฉันต้องเข้าไปทำงาน UX research เพราะว่าใน tech team ใช่ไหมคะ มันก็จะมี product owner มี BA มี programmer มี designer มี UX UI อะไรก็ตามแต่ แล้วเขาดูว่าส่วนไหนในงานที่เขาทำปัจจุบันสักส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันเอาไป map ใน industry นี้ได้ แล้วมันออกมาเป็น job title อะไร เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เด็กจบใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์เลย เขามีประสบการณ์ การที่จะกระโดดไปทำอะไรที่มันไม่ relevant เลยมันคือการ discredit ทุกอย่างที่คุณทำมา เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะโตต่อได้เราต้อง leverage จากสิ่งที่เรามีแล้ว แล้วเอากลับไปตอบอะไรที่ specific มากในฟังก์ชันนั้นได้ ที่จริงใน Live Q&A เรามีลูกค้าหลายคนที่แบบ งงพี่มีท่านหนึ่งเป็นตำรวจ ก่อนเป็นตำรวจเนี่ยเป็นหัวหน้าวิศวกร คราวนี้พอมารับราชการเฮ้ยมันมี benefit อะไรที่ทำให้ชีวิตมั่นคง แต่ว่าเงินเดือนอะไรเงี้ยเขาอยากได้ใน rate ที่เป็นเอกชนมากขึ้น เขาก็เลยบอกว่าเขาจะกลับไปเป็นหัวหน้าวิศวกรเขาทำยังไง ตำรวจกับหัวหน้าวิศวกรในใจเขาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเลย พินจะบอกว่าถ้าเกิดมองที่ job title เนี่ยยากค่ะ คือจะบอกว่าพี่ HR ค่ะหนูเป็นตำรวจมาค่ะ พี่ช่วยแบบ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรา dissect งานมาว่าเป็นตำรวจตำรวจทำอะไรบ้างคะเขาบอกว่าเขาทำเรื่องการดูแลทรัพยากรบุคคลด้วย คือไม่ได้บริหารคน แต่ว่าต้องบริหาร budget บ้างต้องบริหารคือมีkeyword คำว่าบริหาร ถ้าพี่อยากกลับไปเป็นหัวหน้าวิศวกร พี่ก็ต้องบริหารเหมือนกันค่ะ พี่ต้องบริหารลูกน้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่สามารถไปบอกเขาได้คือพี่มีทักษะการบริหาร เหล่านี้ที่เขาเรียกว่า transferable skill นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยน ตามโอกาสใหม่ที่เข้ามาได้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะ wrap up ในประเด็นที่2เนี่ยเมื่อทำความเข้าใจกับตลาดแล้ว เมื่อรู้ว่าจะต้องตอบโจทย์อะไรแล้วเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าและของที่เรามีปัจจุบัน inventory เราที่มีอยู่ในทักษะที่เรามีเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะไป match กับสิ่งใหม่นั้นได้ยังไง ส่วนที่ 3 พินเป็นอีกมุมมองหนึ่งเขาบอกว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยถ้าเขาวัดการเติบโตเนี่ยเขาวัดที่ส่วนของเจ้าของนะคือ equity ของบริษัท
ครับ
เราไม่ได้คิดว่าเจ้าของธุรกิจเรารับเงินเดือนเยอะขึ้นจ้าเงินเดือนเป็นแสนเราไปแข่งกับชาวบ้านคือยากในเชิงเดียวกัน คือพี่รู้สึกว่าถ้าเรามองการเติบโตของเงินเดือนเนี่ยมันคือการมองที่ระยะสั้น แต่ถ้าเรามองว่าเรามีทักษะการเรียนรู้อะไรเพิ่ม นั่นคือการสะสม equity ในระยะยาวและในสภาพตลาดปัจจุบัน ถ้าเรายังมองในระยะสั้นอยู่พินว่า มันโตได้แต่เดี๋ยวมันจะติดอะไรสักอย่าง ถ้าเกิดเราจะ max out ทุกครั้งที่เราบอกเฮ้ย เราทำสิ่งเดิม สมมุติเราอยู่โฆษณาอยู่โฆษณาเฮ้ยย้ายไปอีกที่หนึ่ง30%ย้ายไปอีกที่หนึ่ง20%แต่โตแท่งเดียวเลย คือทำได้สมมติเป็น strategic planner ทำได้อยู่แค่นี้ พินเนี่ยเป็น planner ที่โตมากับทีวี คือทีวีเป็นสื่อหลัก ถ้าพินทำทีวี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 วันหนึ่งเงินขึ้นเงินขึ้นเงินขึ้นด้วย expertise นั้น แต่มันจะไปติดไงที่ไหนสักแห่ง เพราะพินไม่เคยแตะดิจิตอลเลยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะโตได้ continuously เนี่ยค่ะ ก็ต้องมองว่า เรา grow ในแง่ของทักษะ เรา grow ในแง่ของ ภาพใหญ่มากกว่าแค่ income อันสุดท้ายที่อยากฝาก อันนี้เป็นสิ่งที่มักจะคุยกับน้องๆที่เขาแบบเรียนจบใหม่แล้วแบบพี่คะหนูอยากออกค่ะ หนูเบื่อค่ะ ก็ พินมักจะบอกน้องอย่างนี้ว่าทุกครั้งที่ออกเนี่ยขอให้รู้ก่อนว่าคุณได้อะไรจากสิ่งนี้แล้วหรือยัง ซึ่งไม่อยากให้ตั้งวันออก ในภาษาสตาร์ทอัพเขาจะมีคำว่า exit strategy คือ you ต้องรู้ว่า you สร้างบริษัทเนี้ย you มี vision อะไร แล้วคุณ as a คนที่เป็นเจ้าของกิจการ คุณมีความสามารถที่จะดึงมันไปได้ถึงณตรงไหน แล้วคุณควรจะออกจากสิ่งนั้นตอนไหน เพราะเมื่อบริษัทโตถึงจุดหนึ่ง คุณได้ equity คุณได้อะไรไปหมดแล้วค่ะคุณไม่มีความสามารถที่จะ take บริษัทไปต่อ คุณก็อาจจะต้องออก หรือว่าคุณจะโตไปคู่กับบริษัทยังไงฉะนั้นพี่มักจะบอกน้องๆว่าแบบเวลาที่คุณเข้าไปไม่ได้ encourage ให้เด็กคิดสั้นและให้ออกนะ แต่ว่าขอให้รู้ว่า milestone ของคุณที่คุณอยากได้ สมมุติคุณอยู่มาที่นี่ คุณคิดว่าคุณเข้าไปอยู่ที่นี่ปีหนึ่งคุณทำอะไร จากคนที่พูดไม่เป็น present ไม่เป็นคุณ present ได้ แสดงว่ามันมีคุณได้อะไรจากบริษัทนี้บางอย่างละแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยตั้ง goal เหล่านี้เลย คุณจะมานั่งถามตัวเองทุกวันเอาที่นั่นที่นั่นเงินเดือนเยอะที่นี่เงินเดือนเยอะ แล้วฉันจะได้ไหมแล้วปัจจุบันแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้เอง หรือสิ่งที่เราจะได้จากที่เราเสียเวลาทำงานไปเนี่ยที่เรา invest ตัวเองเข้าไปเนี่ยตกลงแล้วเราได้อะไรจริง ๆ เพราะฉะนั้นอยากให้คิดไว้ก่อนเลยตั้งแต่เข้าไปทำงานว่าเฮ้ยเราเข้ามาที่นี่เราตั้ง goal จะได้อะไร ไม่ต้องรอนายคุยเรื่อง IDP แบบ individual development plan ไม่ต้องรอแบบ KPI มา ขอให้ตั้งตัวเองไว้ก่อนเลย พินว่านั่นเป็นวิธีคิดที่เราจะเป็นเจ้าของ career เราได้จริง ๆ
มันมีประโยคที่บอกว่าคนทำงานครับผมในยุคใหม่เนี่ยจะต้องเปลี่ยนงานอย่างน้อยนะครับ5ครั้งก่อนที่จะเจองานที่ตัวเองเนี่ยทำไปจริงๆตลอดชีวิตคุณพินมีความคิดเห็นยังไงกับข้อความนี้ล่ะฮะ
ที่จริงอยากจะบอกว่ามันส่วนตัวเองในมุมที่แบบเป็นคนทำ Career อย่างเงี้ยตอนแรกอะที่เราออกมาทำอันนี้อยากจะแชร์เราก็พูดเรื่องของอาชีพที่ใช่อาชีพที่ใช่ เหมือนมี assumption มีสมมติฐานว่าอาชีพที่ใช่ทำไปตลอดชีวิต เหมือนจะมีสิ่งนั้นมาตลอดแบบ3 4 5 ปีที่อยู่ แต่พินคิดว่าตั้งแต่ context ของการ automation ที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะอาชีพที่ใช่เนี่ยมันคือใช่ในสถานการณ์นั้นนั้นนั้นและตัวตนของเรานะนั้นนั้นในเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนตลาดเปลี่ยนพินว่า value ของคนบางทีก็เปลี่ยนไปด้วย
คือมันมีหลายองค์ประกอบนะที่ shifting ได้ทั้ง industry shifting เองหรือตัวเราที่ shifting แบบว่าเอ้ยวันหนึ่งฉันไม่อินกับเรื่องนี้แล้วครับผม
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าต้องมีการเปลี่ยนแล้วจนกว่าจะเจออาชีพที่ใช่เนี่ยใช่อะน่าจะใช่ แต่ว่าไอ้ใช่ยาวยาวไปตลอดชีวิตเนี่ยพินว่าไม่มี Australian Youth Foundation เนี่ยเขาแชร์ว่าจะต้องเปลี่ยนงานถึง 15 ครั้งในช่วงชีวิต พินว่าไม่ต้องดูตลาดออสเตรเลียก็ได้ค่ะ ดูชีวิตคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้ค่ะ แล้วก็ดูชีวิตเราก็ได้ค่ะ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเยอะมากและ frequency ของการเปลี่ยนที่มันหนาแน่นมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วด้วยสภาพตลาดที่มันเป็นแบบนี้ แล้วก็เทคโนโลยีที่เข้ามามันก็ทำให้เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกับตรงนั้น
ผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนเชื่อเหมือนกันอย่างหนึ่งว่า งานงานหนึ่งไม่น่าจะคงอยู่ได้ตลอดไป
อ่าค่ะ
ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเปลี่ยนงานนะผมหมายถึงงานหายไปเองด้วยซ้ำ <laughs> คือเราทุกวันนี้เรามีคำว่าทุกวันนี้ทักษะหมดอายุนะ5 ปี10 ปี15 ปีทักษะหมดอายุ อาชีพมันก็จะหมดอายุได้ไหมครับหลังจากนี้
ที่จริงอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พินได้ไปฟังในวงของอันนี้เป็น community หนึ่งที่อยากจะช่วยโปรโมทนิดนึงนะคะ Global Shaper Bangkok นะคะ เป็น community ของคนรุ่นใหม่นะคะที่เป็นทั้งคนทำงานที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยค่ะที่รวมตัวกัน แล้วก็เป็น network มีอยู่ประมาณ 360-370 hub ทั่วโลกนะคะ เราเป็น part หนึ่งของ World Economic Forum นะคะซึ่งใน community นี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นข้อมูลที่เป็นอนาคตของโลกนะ World Economic Forum ก็เป็นที่ที่ผู้นำของโลกเข้าไปรวมตัวกัน สิ่งที่เขาพูดคุยกันเขาบอกว่าในที่สุดเมื่อ automation ถึงในเลเวลที่หุ่นยนต์ทำงานแทนเราและสามารถที่จะสร้าง resource หรือทรัพยากรให้ไปถึงในเลเวลที่มนุษย์ไม่ต้องทำงานแล้วเนี่ยหรือเขาเรียก abundant age ตอนนั้นคือมนุษย์จะมานั่งถามตัวเองว่าชีวิตนี้ฉันต้องทำอะไรอีกฉันไม่ต้องทำงานแล้วจ้า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออะไรมีสองอย่าง เราต้องมีทักษะที่สามารถสร้าง value ให้ได้นะคะเพราะว่านั่นคือการเป็น entrepreneur การเป็น entrepreneur คือเราเข้าใจ unmet needs ของคน แล้วเราสร้าง resource ที่มาจะตอบโจทย์นั้นได้ นั่นคือมุมหนึ่งที่จะทำให้เรายังมีคุณค่าอยู่ในสังคมนี้ ถ้าเราไม่ต้องทำงานหากินกันแล้ว ในมุมที่สองเราถามว่าปัญหาอะไรที่มันจะน่า solve ไม่หยุด มันคือ social problem คือปัญหาอย่างโควิดนี่เป็นปัญหาที่เขาเรียกว่า complex problem คือมัน affect กับคนทุกคน เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องคุยกับคนใน aspect ต่างๆ คนที่อยู่ healthcare คนที่ตกงาน คนที่เป็นคุณหมอ คนที่ทั้งหมดใน aspect เหล่านี้เพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาแบบนี้จะไม่มีทางหมด แล้วจะเป็นซอสของอาชีพในแนวใหม่ของคนที่จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ นั่นคือสิ่งที่เขาบอกไว้ว่าโลกอนาคตจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าพินคิดว่าเราเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ในโลกปัจจุบัน หมายความว่าใน corporate ก็ตามแต่ที่ ต้องจ้างคนสมมุติเราพูดถึงเรื่อง corporate innovation หรือ มี corporate venture capital เข้ามา เพื่อที่จะหา business model ใหม่ๆ เพื่อที่จะหาปัญหาใหม่ๆ ที่ธุรกิจสามารถตอบโจทย์และใช้ resource ที่ตัวเองมีตอบโจทย์ได้ นี่เป็นงานที่ต้องจ้างเจ้าของกิจการมาสร้างธุรกิจใหม่ให้ธุรกิจเดิม นั่นคือ format หนึ่งที่เราเห็น
โอเค เราพูดถึงเรื่องของโลกการทำงานไหมนะมันจะเปลี่ยนไปอะเนาะแล้วมันก็ส่งผลต่อ career growth ที่เราต้องการที่จะสร้างเส้นทางในการที่เราเติบโตในโลกการทำงานเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนไปแน่นอนในอนาคต แล้วในจุดนี้ครับผมในวันนี้เนี่ยในฐานะของ Career Visa เองครับผม Career Visa เนี่ยมีบทบาทในการสนับสนุนหรือว่าช่วยสร้างการเติบโตของคนทำงานยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะคะที่จริงเรามีหลาย initiative มากที่เรากำลัง drive กันอยู่นะคะในมุมนึงเนี่ยพอมันมี digital disruption เข้ามาเนี่ยเรารู้เรื่องของ skill gap มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วมันก็จะมีคนที่ไปไม่ทันนะคะขายของให้ future skill ด้วยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเรียน ไปเรียนได้ในแพลตฟอร์มนะคะในการที่จะ upgrade skill แต่ตอนนี้มันมีทางเลือกมากมายมันมีทางเลือกในการ upgrade skill เหล่านี้มากมาย แต่คนอาจจะเริ่มงงว่าเฮ้ยเราจะต้องไปทางไหน หรือว่าเขาไปเรียนมาแล้ว แล้วเขายังไปไม่ถึงฝั่ง นั่นเป็นหน้าที่ของเรา อยากจะเชิญชวนง่ายๆก่อนนะคะ สามารถเข้าไปที่ careervisathailand.com/careerlab นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราจัดอยู่ในตรงนั้นนะคือเป็น Live Q&A ที่เราช่วยตอบปัญหาให้กับคนทำงาน มีปัญหาโตไปแล้วติดติดแล้วไปไหนไม่ได้ สมัครงานไม่ได้ หรือว่านักศึกษายุคโควิดก็เหมือนกันนะคะสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ careervisathailand/careerlab หรือจะ message inbox เข้ามาก็ได้ค่ะ เราจะจัดเป็นกลุ่มเล็กๆ แล้วก็เราก็หาวิธีช่วยตอบคำถามว่าคุณจะข้ามสายหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงในโลกการทำงานได้ยังไง เรามีคอร์สที่สอนเรื่องของการทำเรซูเม่การทำ interview การออกแบบอาชีพ career design ก็เป็นคอร์สที่สามารถเข้าไปดูได้ตามเว็บไซต์เหมือนกัน
งั้นต่อจากนี้ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับผมก็คือคุณพินครับจากที่คุณพินเห็นโลกการทำงานทั้งหมดตอนนี้นะครับคุณพินมีคำแนะนำยังไงบ้างครับผมในการช่วยในการเติบโตในโลกการทำงานยุคใหม่นี้ครับ
พี่คิดว่าเนี่ยมัน come down to เรื่องของการใช้มุมมองการเป็น entrepreneur กับการมองอาชีพ อยากให้ทุกคนถามตัวเองว่าด้วยศักยภาพที่เรามีความสามารถที่เรามีสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราอยากสร้างให้กับโลกนี้มันคืออะไร ถ้าเราตอบตรงนั้นได้พิมว่าภาพนั้นจะใหญ่พอที่ทำให้โอกาสทางอาชีพมันเยอะพอ ไม่ได้ถามแค่ว่าเราอยากเป็นหมอ เราอยากเป็นวิศวะ เราอยากอันนั้นเป็นเรื่อง job title ที่เราบอกว่าเฮ้ยมันจะไปกันไม่ได้ แต่ถ้าเราบอกได้ว่ามันมีคุณค่าอะไรที่เราอยากสร้างให้กับโลกภายนอกแล้วเนี่ย แล้วมันมีอาชีพค่อยกลับมาแมว่าแล้วอาชีพอะไรที่มันเข้าไปฟิตตรงนั้นได้บ้าง แล้วก็อย่างที่พินบอกคือมองปัญหาเป็นโอกาสทำความเข้าใจตลาดเห็น opportunity พยายามที่จะ grow ในส่วนของการเป็นเจ้าของ แล้วก็เข้าใจ exit strategy พินว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้มุมมองการออกแบบอาชีพมันเปลี่ยนไป
การรับผิดชอบครับผมแล้วก็ลงทุนในอาชีพของตัวเองครับผมการมีความเป็น entrepreneurship ดูแลชีวิตตัวเอง take control นะครับผมแล้วก็การนิยามตัวเองผ่านทักษะ เราจะสร้างสรรค์อะไรให้กับองค์กร ให้กับตัวเอง หรือแม้กระทั่งให้กับโลกใบนี้ครับผมทั้งหมดนี้ครับคือแนวคิดสำหรับการเติบโตในโลกการทำงานยุคใหม่ จากคุณพินเกษมสิริผู้ร่วมก่อตั้ง Career Visa สตาร์ทอัพเพื่อสังคมในการช่วยออกแบบอาชีพของคนทำงานครับ วันนี้ขอบคุณคุณพินมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
คอยติดตาม Career Growth Podcast Podcast เพื่อการเติบโตในโลกการทำงาน ได้ใหม่ใน EP หน้าที่เพจ Facebook Future Trend Channel YouTube Spotify SoundCloud และช่องทางอื่นๆ แล้วมาค้นหา Career Growth ของคุณไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ